สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีชุดเซตมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับชุดเซตในวันนี้นะครับก็จะเป็นสายหลบหลีกนั่นเองนะทุกคนหลบแบบดิจิตอลแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับมาในส่วนของอาวุธก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอาวุธเนี่ยเราจะไม่ fix นะครับผมว่าจะใช้อาวุธอะไรนะครับทุกคนใช้ได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเอ่อเป็นกิจการเล็กไซนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความเร็วที่ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับอยู่ที่ สามจุดสาม ครั้งต่อวินาทีแล้วก็มีโอกาสติด cri อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยนั่นเองนะทุกคนสำหรับกริดการเล็กไซเนี่ยเราสามารถ craft ได้เองนะที่ทั่งของการเล็กไซได้เลยนะครับอยู่นี่เลยนะครับนี่เลยกริดการเล็กไซนะครับใช้ สิบห้า แท่งการเล็กไซเท่านั้นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นท่อเป่านั่นเองนะครับท่อเป่าเราก็จะไว้แค่แปะพิษเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่อเป่าเนี่ยเราสามารถไปหาได้จาก biome ของเชื้อราได้เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าของข้างในนะพวกดอกไม้อะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะมีโอกาส drop ท่อเป่าได้นั่นเองนะทุกคนต่อมาเป็นในส่วนของชุดกันบ้างนะครับผมในส่วนของชุดนะครับเราก็จะใช้เป็นเซตนินจาทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงนั่นเองนะทุกคนสำหรับเซตนินจาเนี่ยมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับอย่างแรกนะโอกาสหลบหลีกนะครับแล้วก็โอกาสติด cri damage cri นะครับคือแบบค่อนข้างจะดีมากๆอ่ะพลังชีวิตก็เยอะนะครับเกราะก็พอมีอยู่บ้างอะไรแบบเนี้ยคือใส่แล้วเนี่ยถือว่าแบบดีมากๆผมผมให้มันเป็นชุดที่ดีมากๆใน Core Keeper เลยชุดหนึ่งนะครับสำหรับเซตนินจาเนี่ยเนาะประมาณนั้นเลยนะทุกคนสำหรับเซตนินจานี้ก็หาง่ายมากๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือไปตกน้ำคริสตัลได้เลยนะทุกคนหรือว่าน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เลยน้ำคริสตัลอย่างนี้เนาะสำหรับน้ำคริสตัลเนี่ยเราสามารถหาได้จาก biome คริสตัลนั่นเองนะครับนี่เลยแป๊บนึงนะหาก่อนนี่นี่นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ biome คริสตัลเนาะแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีน้ำสว่างสว่างอยู่แล้วก็ไปตกปลาแค่นั้นแหละทุกคนเราก็จะมีโอกาสนะครับได้ชุดนินจามาทั้งเซตเลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือ drop ได้จากกล่อง Solarite Rock นั่นเองนะทุกคนสำหรับกล่อง Solarite Rock เนี่ยให้เราไปตีกำแพงคริสตัลบ่อยๆนะครับทุกคนเวลาเราตีเนี่ยมันก็จะมีหีบ Solarite เนี่ยเด้งออกมานั่นเองนะครับเราก็เก็บมาแล้วก็มาสุ่มนะครับผมเผื่อจะได้ชุดนินจานะครับผมต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นสร้อยคอปลาหางนกยุงถ้ำนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ไม่เพิ่มอะไรเลยทุกคนเพิ่มแค่โอกาสหลบหลีกแค่นั้นเลยนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนสำหรับสร้อยคอปลาหางนกยุงนี้นะครับเราสามารถหาได้จากน้ำปกติได้เลยทุกคนก็คือเราไปตกปลานะครับแล้วก็ไปตกปลาที่น้ำดินนี่แหละทุกคนก็คือเป็นน้ำที่เราเจอครั้งแรกนะที่ไปอมดินได้เลยนะครับก็จะมีโอกาสได้สร้อยคอปลาหางนกยุงนี้มานั่นเองนะครับทุกคนคือทุกคนจะใส่สร้อยคออื่นก็ได้นะแบบสร้อยคอที่เพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มแบบโอกาสหลบหลีกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเท่าที่ผมดูอ่ะผมว่าอันเนี้ยน่าจะ work ที่สุดในเซตของผมนะประมาณนั้นนะครับทุกคน ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นในส่วนของแหวนบ้างนะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็นแหวนแก้วขาวนั่นเองนะครับ พลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ แล้วก็มีโอกาสหลบหลีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราจะใส่ สอง วงเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลย ไอ ดี มนุษย์ถ้ำนั่นเองนะครับทุกคน โอกาสหลบหลีกอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นมือรองของเรานั่นเองนะ ไอ ดี มนุษย์ถ้ำแล้วก็แหวนแก้วขาวนะครับผม สามารถหาได้ในไบโอมของทะเลใต้น้ำนะทุกคน คือเวลาเราไปสำรวจที่ไบโอมทะเลใต้น้ำใช่ไหมทุกคน เราจะเจอพวกนครต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครเล็กหรือว่านครใหญ่ก็ตามนะทุกคน แล้วทีนี้เวลาเราไปสำรวจอ่ะ มันจะมีหีบอยู่ใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นพื้นกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีหีบอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเราเจอนะครับทุกคนก็คือให้เราไปเปิดได้เลยนะ มันจะมีโอกาสนะครับ drop แหวนแก้วขาวแล้วก็ ไอ ดี มนุษย์ถ้ำด้วยนั่นเองนะทุกคน ก็คือพูดง่ายๆเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแหวนแก้วขาวหรือว่า ไอ ดี มนุษย์ถ้ำเนี่ย มันจะมีโอกาส drop ในหีบที่อยู่ในนคร ซึ่งนครก็จะอยู่ในทะเลใต้น้ำนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาก็จะเป็นน้องเอารักนะครับ น้องตัวนี้ก็อยากจะบอกว่า อ่า ครบสูตรนะ ด้านทุกด้านเลยก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเอาเป็นแบบบวก damage กายภาพก็ได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มความเร็วให้เราหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราไม่ได้ fix นะครับ อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ถุงฟองสบู่ของมอฟานั่นเองเนาะ ก็จะเป็น อ่ากระเป๋าของเรานั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะบวก damage คูณอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ก็คือเราจะเอา ตอนนี้เราเล่น damage ระยะประชิดใช่ไหม ก็คือผมจะเอา damage คูณเนี่ยมาเพิ่มเป็น damage ระยะประชิดนั่นเองเนาะ สำหรับถุงฟองสบู่นี้นะครับ เราสามารถ drop ได้จากบอสมอฟานั่นเองนะทุกคน หรือว่าบอสสลามตัวสีน้ำเงินนั่นเองที่อยู่ในทะเลใต้น้ำนั่นเองนะครับทุกคน ต่อมาก็จะเป็นตะเกียงลูกแก้วนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะบวก damage ขุดอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สำหรับตะเกียงลูกแก้วเราสามารถ craft เองได้นะครับ ที่โต๊ะทำงานของสกาเลตนะครับผม นี่เลยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตะเกียงลูกแก้วนะครับ แท่งสกาเลตแปด แล้วก็สลามแปด แค่นั้นเองนะ ก็ craft ตะเกียงลูกแก้วได้แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคน ทีนี้เรามาสรุป status กันคร่าวๆแล้วกันเนาะ สำหรับเซตนี้เนี่ยมันจะบวก โอกาสหลบหลีกอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคน คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในเกมอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเราทำแบบโอกาสหลบหลีกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะตีตกเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือมีโอกาสหลบหลีกสูงสุดเนี่ยคือ เก้าสิบ นะ ไม่ว่าเราจะทำ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้า อะไรเงี้ย มันก็จะอยู่แค่ เก้าสิบ นั่นเองนะครับผม นั่นแสดงว่าเราไม่ต้องทำเยอะเกินกว่า เก้าสิบ ก็ได้นั่นเองนะครับทุกคน ก็คืออันนี้ก็คือเยอะสุดแล้วนะครับ เก้าสิบ ก็คือตีสิบครั้งมีโอกาสโดนแค่ครั้งเดียวเนาะ แต่ว่าโดนครั้งเดียวก็จริงแต่ว่าก็เจ็บอยู่นะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเค แล้วก็มาในส่วนของ skill กันบ้างนะครับทุกคน skill ก็จะไปแบบเร็วๆเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น skill การขุด การวิ่ง skill ต่อสู้ระยะประชิด skill กำลังกาย skill ประดิษฐ์ ระยะไกล ทำสวน ตกปลา ทำอาหารนะครับ แล้วก็เวท แล้วก็การอัญเชิญนั่นเองนะทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิญญาณนะครับ ในการ test ครั้งนี้เหมือนเดิมเลยทุกคน ก็คือผมจะไม่ใช้วิญญาณนะครับ เพราะว่าจะได้เห็น damage ที่ทำได้ด้วยนะทุกคนสำหรับการใช้เซตนี้เนาะ ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเซตเนี้ยหลบหลีกถือว่าดีมากแล้วนะ แล้วก็ทำ damage ได้ดีเช่นกันนะทุกคน damage เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ damage cri เนี่ยออกให้เห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวยังไงไปดูในการ test damage อีกทีเนาะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ต่อมาก็เป็นในส่วนของอาหารกันบ้างนะครับ อาหารก็จะมีทั้งหมดอยู่ หก ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรเอาไว้ให้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสูตรการทำอาหารนั่นเองนะทุกคน แล้วก็เวลาเรากินเนี่ยเราต้องกินจากซ้ายไปขวานั่นเองนะ นั่นก็คือกินจากชีสลาพุนนะครับ แล้วก็เป็นพุดดิ้งเบอร์รี่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปขวายาวไปเลยนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับยานะครับ ก็จะมีเป็นน้ำยาเกี้ยวกาดนะ เพิ่ม damage ระยะประชิดนะครับ แล้วก็น้ำยาฟื้นพลังนั่นเองนะ ก็คือบวกพลังชีวิตอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็คือยาเติมเลือดนั่นแหละทุกคน โอเคทุกคนก็น่าจะครบแล้วนะทุกคนสำหรับชุดอาวุธแล้วก็สกง skill อะไรแบบนี้นะ น่าจะอธิบายครบแล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ test damage ได้เลยนะผม แล้วก็ไปดูอัตราการหลบหลีกเนาะว่าชุดนี้จะหลบหลีกได้ดีแค่ไหนนะครับผม ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยครับผม